สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ทันตแพทย์หญิงวรานุช ปิติพัฒน์ค่ะ ปัจจุบันเป็นคณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เริ่มรับราชการที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ค่ะ เมื่อจบการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นก็ได้รับทุนรัฐบาลไทยนะคะ ไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยมหิดล ตามด้วยทุนกพไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในระดับปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกนะคะ จนจบการศึกษากลับมาทำงานต่อที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นจนปัจจุบันค่ะ โดยทำงานที่แขนงวิชาทันตสาธารณสุข สาขาวิชาทันตกรรมป้องกันค่ะ ทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นที่เดียวเลย แล้วก็มีความสุขในการทำงานกับที่นี่มาก มีความภาคภูมิใจในการเป็นชาวมขมากค่ะ หลัก ที่ยึดอยู่ในใจมีอยู่เรื่องเดียวก็คือการทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมเป็นสำคัญค่ะ โดยที่ตัวเองเป็นทันตแพทย์อยู่แล้ว การที่เราทำงานในทุกวันก็เป็นการทำให้ผู้ป่วยมีสุขภาพดีขึ้น การที่เราเป็นอาจารย์ก็ทำให้เราได้พัฒนาคนที่ดีที่เก่งออกไปรับใช้สังคม เมื่อเห็นลูกศิษย์ ทำงานแล้วประสบความสำเร็จ เรียนแล้วประสบความสำเร็จเราก็มีความสุขในทุกวัน มีความสุขในการทำงานของเราค่ะ เรื่องที่ภาคภูมิใจมากๆ มีอยู่สามเรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องที่หนึ่งก็เป็นเรื่องที่ทำมายาวนานนะคะ ตั้งแต่ปีคศสองพันหกนะคะ เอ่อ เป็นโครงการฝึกอบรมทางด้านวิจัยทางทันตแพทยศาสตร์ ให้กับทันตแพทย์ในประเทศไทย แล้วก็ใน Southeast Asia โดยที่ได้รับทุนสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐนะคะ National Institutes of Health เอ่อ เป็น เอ่อ ทุนที่สนับสนุนเป็นจำนวนทั้งสิ้น สาม ล้านเหรียญนะคะ โครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยวอชิงตันที่ซีแอตเทิลที่สหรัฐ ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ให้การสนับสนุนในการฝึกอบรมให้กับทันตแพทย์นะคะ เพื่อที่จะเอ่อได้พัฒนาองค์ความรู้ในเรื่องของการวิจัย เอ่อสร้างองค์ความรู้เรื่องของสุขภาพช่องปากในการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคให้กับประชาชนค่ะ ซึ่ง เดิมเริ่มต้นมาเนี่ย ในเริ่มแรกเป็นการที่มหาวิทยาลัยในสหรัฐให้ความช่วยเหลือมหาวิทยาลัยในประเทศไทยส่งเสริมการฝึกอบรมให้กับอาจารย์ของเรากับธรรมศาสตร์ ต่อมาเราก็ขยายความช่วยเหลือนี้ไปยังประเทศข้างเคียงของเรานะคะ ซึ่งในปัจจุบันทุนล่าสุด มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ปรับมาเป็นหัวหน้าโครงการนี้นะคะ เราได้รับทุนสนับสนุนจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐเป็นเวลา ห้า ปีนะคะ ที่จะให้ความรู้ให้การฝึกอบรมให้กับทันตแพทย์ใน Southeast Asia ค่ะ อันที่สองเป็นความภาคภูมิใจส่วนตัวนะคะ ก็จะเป็นการที่ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อันนี้ในคนชีวิตของผู้ที่เป็นข้าราชการหนึ่งคน รางวัลนี้ก็เป็นรางวัลสูงสุดที่ให้กำลังใจให้พลังใจนะคะ เป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงการยอมรับในเรื่องของการครองตน ครองคน ครองงาน แล้วก็การสร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวมค่ะ เรื่องที่สาม เรื่องที่ภาคภูมิใจเป็นเรื่องของการนำองค์กร การบริหารจัดการองค์กร จนทำให้คณะได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ คือรางวัลบริหารสู่ความเป็นเลิศ ที่มีความโดดเด่นด้านบุคลากร จากสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ รางวัลนี้หรือที่เราเรียกกันนะคะ ที คิว ซี Plus People เป็นรางวัลที่มีการให้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คือตั้งรางวัลขึ้นมา แต่ยังไม่มีสถาบันใดที่ได้รางวัลนี้มาก่อนเลยนะคะ ก็เป็นรางวัลที่ส่งเสริมในเรื่องของทรัพยากรบุคคลนะคะ คุยกันว่าเป็นรางวัลที่ค่อนข้างยากมากนะคะ แต่มหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยคณะทันตแพทยศาสตร์ เป็นองค์กรแรกที่ได้รับรางวัลนี้ แล้วยังเป็นองค์กรของรัฐ เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกที่ได้รับรางวัลนี้ ก็นับว่าเป็นเกียรติและเป็นความภาคภูมิใจอย่างสูง ทั้งของบุคลากรในคณะทันตแพทยศาสตร์ แล้วก็ ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยค่ะ รางวัลที่นับว่าเป็นเกียรติอย่างสูง แล้วก็เป็นรางวัลที่บ่งบอกถึง ความร่วมมือร่วมใจของคนในองค์กรนะคะ ก็คือรางวัล ที คิว ซี Plus People รางวัลนี้เราได้มาได้อย่างไรนะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ส่งเสริมให้คณะวิชาต่างๆ ได้นำเกณฑ์การบริหารสู่ความเป็นเลิศ นำมาใช้ในการพัฒนาองค์กร ทุกคณะมีพันธกิจในการทำงานของตนเอง เกณฑ์ต่างๆเหล่านี้ทำให้เราได้ทราบว่าการที่เราจะยกระดับขององค์กรเราขึ้นเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรนะคะ ทำให้เราได้ทบทวน ดูถึงเป้าหมายของเรา บทบาทหน้าที่ของเรา แล้ว มาวางแผนกันว่าเราจะพัฒนาองค์กรของเราไปได้อย่างไร โดยดู ตัวอย่าง best practice ของ ที่ต่างๆ แล้วนำมาประยุกต์ใช้ในการทำงานของเรา เกณฑ์นี้ทำให้พวกเราได้มีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน ว่าคณะของเราอยากจะเป็นคณะทันตแพทย์ที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน เราอยากจะให้องค์กรของเราส่งมอบสิ่งดีๆ สิ่งที่มีคุณค่าให้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็น ผู้มารับบริการ ต้องได้รับบริการทันตกรรมที่ดีที่สุด ลูกศิษย์ที่มาเรียนต้องได้เรียนในสิ่งที่มีคุณค่าสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็พร้อมที่จะออกไปเป็นทันตแพทย์ที่มีจิตใจรับใช้สังคม และมีคุณภาพตามมาตรฐานของวิชาชีพ ทันตแพทย์ที่จบแล้วมาเรียนต่อกับเรา ก็ต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในการสร้างองค์ความรู้ต่างๆ ให้กับเขา ในขณะเดียวกันเราก็อยากจะให้คณะของเราเป็นคณะที่ดีที่สุดสำหรับคนทำงานทุกๆคนในองค์กรของเรา แล้วก็มีความภาคภูมิใจในการทำงานไปร่วมกัน พอเรามีเป้าหมายของเราที่ชัดเจน ทุกคนก็เริ่มมาดูว่าแล้วตนเองจะสามารถเป็นส่วนหนึ่ง ในการที่จะส่งมอบคุณค่าที่ดีเหล่านี้ให้กับผู้รับบริการของเราอย่างไรบ้าง การที่พวกเราทุกคนมาร่วมมือร่วมใจในการทำงาน มีการบูรณาการการทำงานของเราในทุกระดับ ทุกคนรู้ว่าตนเองมีคุณค่า แล้วก็พร้อมที่จะส่งคุณค่าดีๆของตนเองออกไปสู่คนทุกคน ทำให้การทำงานของเราเป็นไปได้อย่างราบรื่น เรามีการสื่อสารสร้างความเข้าใจ เรามีการได้พูดคุยระดมสมองกัน ในการที่จะผ่าน สถานการณ์ต่างๆไปได้ในทุกเรื่อง ยกตัวอย่างเช่นในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งมีผลกระทบต่อทุกวงการนะคะ ในส่วนของคณะทันตแพทยศาสตร์เอง แน่นอนในช่วงนั้นคงไม่มีใครกล้ามาทำฟันนะคะ อย่างไรก็ตามเราก็จะต้อง ดำเนินงานต่อไป ลูกศิษย์ของเราก็ต้องเรียนให้จบ คนไข้ผู้ป่วยมา เราก็ต้องให้การรักษานะคะ เพราะฉะนั้นการทำงานจะหยุดชะงักไม่ได้ คณะในตอนนั้นต้องปรับตัวให้ทันกับองค์ความรู้ขึ้นมาใหม่ เพื่อรับกับสถานการณ์โรคระบาด เราต้องมีการปรับปรุงระบบระเบียบบริการของเรานะคะ โดยมีการปรับปรุงระบบระบายอากาศเพื่อรับกับสถานการณ์โควิดนะคะ โดยที่ปรับปรุงให้ห้องทำฟันทุกห้องของเราเนี่ยเป็นห้องที่เป็นความดันลบ เป็นห้องซึ่งสามารถระบายอากาศออกไปหมดทั้งห้องได้ภายใน สาม นาที เพื่อความปลอดภัย ซึ่งแน่นอนต้องใช้ ทรัพยากรเป็นจำนวนมหาศาลนะคะ ซึ่งเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางมหาวิทยาลัยเป็นบางส่วน และส่วนของคณะที่ต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากหลายสิบล้านนะคะ เพื่อมาปรับปรุงในตรงนี้ ซึ่งทุกคนในคณะ เราได้ประชุมกัน แล้วก็ตกลงกันว่า เรายินดีที่จะปรับปรุงนี้ ดึงเงินของเรามาใช้ แต่อย่างไรก็ตามทุกคนต้องประหยัดทุกคนต้องพยายามหารายได้มาเพื่อให้คณะเราดำเนินต่อไปได้ ซึ่งในปัจจุบันการปรับปรุงทั้งหมดเนี่ยเสร็จสิ้นสมบูรณ์ แล้วคณะของเราก็สามารถดำเนินงานต่อไปได้ด้วยดี โดยที่ทุนที่เราลงทุนไปก็ได้คืนกลับมานะคะ จากการทำงานที่หนักมากๆของทุกคน ซึ่งรางวัลที่ได้รับนะคะ ก็เป็นรางวัลที่บ่งบอกถึงความเข้มแข็งของบุคลากรในคณะทันตแพทยศาสตร์ บ่งบอกถึงความร่วมมือร่วมใจของคนในคณะที่จะช่วยกันทำให้ทุกภารกิจของคณะเป็นไปตามเป้าหมาย ความมุ่งหวังของผู้บริหาร เราไม่อยากให้ความสำเร็จของคณะผูกติดอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่ง แต่ให้ความสำเร็จอยู่ที่ทุกคนในองค์กร ที่ทุกคนเป็นส่วนร่วมของความสำเร็จนั้นนะคะ ซึ่งรางวัล ที คิว ซี Plus ก็เป็นส่วนหนึ่งที่บ่งบอกในตรงนี้ เป็นรางวัลซึ่งทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจว่ามันเป็นรางวัลของทุกคนอย่างแท้จริงค่ะ คิดว่าสิ่งที่สำคัญมากก็คือเรื่องของ social responsibility เรื่องของความรับผิดชอบ ทั้งการรับผิดชอบในส่วนตน รับผิดชอบครอบครัว รับผิดชอบในหน้าที่การงาน แล้วก็รับผิดชอบในสังคมด้วยค่ะ ซึ่งถ้าหากทุกคนมีความรับผิดชอบแล้วเนี่ย สังคมของเราก็จะอยู่อย่างเป็นสุขค่ะ ก็อยากจะฝากข้อคิดตรงนี้ไว้ ขออนุญาตเล่าในเรื่องของการบริหารจัดการองค์กรนะคะ โดยที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราเนี่ยก็ได้มีการสนับสนุนให้คณะวิชาต่างๆ ได้นำเกณฑ์บริหารสู่ความเป็นเลิศ รวมถึงเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติมาใช้ในการพัฒนาองค์กร ซึ่งคณะทันตแพทยศาสตร์ก็เป็นหนึ่งในคณะที่นำเกณฑ์นี้มาใช้นะคะ โดยที่เราได้เริ่มจากการที่มาทบทวนวิสัยทัศน์ขององค์กร ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยเราอยากจะทำอย่างไร เราอยากจะให้คณะเราเป็นอย่างไรนะคะ เราก็คิดว่าทุกคนอยากจะให้คณะเราเนี่ยเป็นคณะที่ดีที่สุด เป็นโรงเรียนทันตแพทย์ที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน สำหรับผู้รับบริการของเรานะคะ ที่มาทำฟัน เราอยากจะให้รับบริการที่ดีที่สุด สำหรับลูกศิษย์ของเราที่เลือกมาเรียนที่คณะ เราก็อยากจะให้โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นสถานศึกษา ซึ่งส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับเขาได้ดีที่สุด แล้วสำหรับบุคลากรของเราเอง เราก็อยากจะให้ คณะของเราเนี่ยเป็นคณะที่ทุกคนอยู่แล้วก็มีความสุขแล้วก็มีความภาคภูมิใจในการทำงาน แล้วก็สร้างความสำเร็จร่วมกันนะคะ เมื่อเป้าหมายของเราชัดเจนนะคะ เราก็มาทบทวนกันว่าแล้วเราจะทำอย่างไรที่จะไปให้ถึงเป้าหมายนั้นร่วมกัน ทุกคน ดูในบทบาทหน้าที่ของตนเองว่าใครมีหน้าที่อย่างไร และเรามาสร้างระบบสร้างกระบวนการทำงานที่มีประสิทธิผลแล้วก็สามารถยกระดับการทำงานของคณะขึ้นไปได้นะคะ โดยที่เราก็มี การดูตัวอย่าง best practice มาจากที่ต่างๆนะคะ เมื่อวัฒนธรรมองค์กรเข้มแข็ง ความร่วมมือร่วมใจที่เกิด ทีมเวิร์กที่เกิด รวมทั้ง mindset ที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ก็สามารถทำให้การทำงานของเราเป็นไปอย่าง มุ่งเป้าไปสู่จุดเดียวกัน เรา มุ่งที่จะส่งมอบคุณค่าที่ดีที่สุดให้กับประชาชน ให้กับสังคมนะคะ แล้วก็นำมาซึ่ง การผ่านเกณฑ์มาตรฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอส พี อี ซี สองร้อย เอส พี อี ซี สามร้อย แล้วในที่สุดก็นำมาซึ่งรางวัล ที คิว ซี Plus ซึ่งเป็นรางวัลที่บ่งบอกถึง ความร่วมมือร่วมใจในการทำงานของทุกคน เป็นรางวัลที่เราภาคภูมิใจค่ะ